อ้าวสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับเห็นบ้านหลังน้อยๆน่ารักมีความสุขแล้วก็มีพืชพันธุ์ทางการเกษตรต้นไม้เยอะเลย จะพามาดูที่สวยๆหนึ่งแปลงใครอยากรู้ว่าแปลงนี้สวยไม่สวยยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาแต่บอกเลยว่าคุ้มเพราะแถวนี้มีหลายหลังไม่ได้มีหลังเดียวด้วยอ้าวตามมาหลายหลังคือมีเพื่อนบ้านนะพูดง่ายๆตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยถ้าชอบแปลงนี้ฝากพิมพ์เลข999ผมหน่อยแล้วกันเนาะอ้าวกลับกล้องครับ นี่มีเพื่อนบ้านด้วยก่อนที่จะดูบ้านเรานี่บ้านเราอยู่ข้างหลังนี่เห็นไหมมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ รอบข้างด้วยเพื่อนบ้านเลย นี่ ไปเดี๋ยวผมจะพามาดูแปลงนี้นะไร่ครึ่งนะ2โฉนดไร่ครึ่งบ้านพร้อมที่ดินไร่ครึ่ง อยู่ที่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีห่างจากกรุงเทพก็ไม่ได้ไกลมากอะไรเลย100 กว่ากิโลนิดๆนี่เห็นไหมต้นไม้นี่อยู่ในที่เขาทั้งหมดเลยนี่หลังนี้นี่ผมจะพามาชมอ่ะเนาะคลิปนี้คงไม่ได้ใช้เวลาอะไรนะมากมายหรอกเพราะว่ามันเป็นที่รีวิวง่ายๆอธิบายก่อนบ้านหลังเนี้ย1ห้องนอนนะใครมีปากกาไปเอามาจดไว้เลยเดี๋ยวลืม1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง ห้องนอนห้องน้ำห้องโถง แล้วก็มีเหมือนเป็นลักษณะห้องครัวพูดอย่างนั้นนะ แล้วข้างในก็มีแอร์แถมให้เครื่องหนึ่งแล้วก็มีไมโครเวฟนะถ้าจำไม่ผิดมีตู้เย็นด้วย เพิ่งสร้างไม่ถึงปี เอาง่ายๆพี่เขาอยู่กรุงเทพเขาซื้อที่ไปนะเขาซื้อที่เปล่าไปเนี่ย แล้วเขาก็มาปลูกต้นไม้กะว่าปลูกแล้วเนี่ยจะมาอยู่ทีนี้พอปลูกแล้วก็ไม่ได้มาอยู่เพราะว่าอยู่กรุงเทพไงไม่ได้มาอยู่พอไม่ได้มาอยู่เสร็จปุ๊บเพราะว่าอะไรเพราะว่า แกยังมีภารกิจอยู่ที่กรุงเทพอยู่ก็เลยปลูกแล้วก็ขายเหตุผลมีแค่นั้นเองนะไม่ได้ซื้อเก็งกำไรไม่ได้อะไรต่างๆหรอกเขากะอยู่เอง การที่คนจะอยู่เองหรือไม่อยู่เองเนี่ยดูจากการปลูกต้นไม้ก็รู้แล้ว เนี่ยเขาไม่ได้กะปลูกอะไรปลูกกะปลูกอยู่เองอ่ะ มีขุดบ่อ1ลูกเพิ่งขุดด้วยนะขุดยังน้ำยังไม่เต็มที่เลยนะเพิ่งปลูกได้ไม่นานเรามาดูขอบเขตกันก่อน เห็นบ้านหลังนั้นไหมออกไปตรงนั้นคือลาดยางแล้วนะออกไปตรงนั้น คือลาดยางแล้วเนี่ยลาดยางออกไปแล้วจากนี้ไปที่กรุงเทพประมาณ110-120 กิโลไม่เกินนี้ น้ำพร้อมไฟพร้อมแล้วแถวนี้เขาอยู่กันแบบเหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ละคนซื้อที่แบ่งล็อกไปแล้วก็ไม่ปลูกอยู่กันอะไรกันนะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแถวนี้เขาจะปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยปลูกเอ้ยแต่ไม่เผาแต่ไม่เผาเพราะเผาไม่ได้เผาโดนบ่นนะเผาโดนว่า ประปามี ประปาน่าจะเป็นประปาเทศบาลไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เราไปดูขอบเขตกันว่าเป็นไงบ้างเนาะ รับประกันว่ามีเพื่อนบ้านแน่นอนหลังนี้ผมว่ามีเพื่อนบ้านทำไมผมถึงรู้เพราะมีหมาไง มีคนต้องมีหมามันถึงเห่าได้ <laughs> แต่ว่ากลางคืนนี้เขาอยู่บ้านกลางวันเขาออกไปทำงานแน่ผมก็รู้ของเขาไปหมดเลย ของเรานี่ข้างหน้าเขาทำเป็นรั้วมี3ด้านนะ ข้างหน้านี้เขาเป็นสแลมกั้นไว้ก่อนเพราะเขายังไม่ได้ทำรั้วข้างหน้า ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ปลูกต้นไม้เยอะเลย มีตั้งหลายต้นน่ะต้นสนข้างหลังนี่เป็นทิวรั้วหมดเลย ผมลืมบอกไปไอ้ไร่ครึ่งเนี่ยนะไร่ครึ่ง2โฉนดเนี่ยนะขายอยู่ยกแปลงเลย 1.75 ล้าน1.75 ล้านเป็นโฉนดคุดแดงนะ ไปเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ถนนเข้า ข้างหน้าโครงการตรงนี้ เข้าหมู่บ้านเราเป็นสาธารณะนะแต่เป็นหินคุกหน่อยเดียว เนี่ยเห็นถังขยะสีฟ้าไหมนั่นก็คือไอ้นี่แล้ว ไอ้อะไรนะลาดยางแล้ว นี่ขอบเขตอยู่ตรงนี้ ตรงเสาไฟนี่ เหมือนพี่ก็ซื้อไว้2แปลงอ่ะแปลงหนึ่งมันน่าจะประมาณ3งานนะคร่าวๆนี่ของพี่คือเสาไฟนี่นะ ตามรั้วนี่ไปเลย รั้วข้างหลังคือรั้วลวดหนามก็มีต้นสักมีต้นกล้วย มะยม อะไรละสารพัดเลยท่านเห็นผมที่จอดรถไหมเกือบ100 เมตรอ่ะเกือบ100 เมตรนี่คือหน้ายาวนะหน้ายาว นี่ถ้าดูมันถึงนาทีที่3นี่จะมองเห็นภาพแล้วแล้วก็ปลูกต้นสน มีที่อะไรอีกเยอะแยะเลยปลูกต้นสน เหมือนเขาต้องอยากจะขายเร็วๆนี้แหละนะ ออกไปตลาดหรือเอาไปซื้อกับข้าวไปบิ๊กซีมินิบิ๊กซีอะไรต่างๆเนี่ยนะตามปั๊มก็ประมาณ2กิโลกว่าๆนิดนึง2กิโลกว่าๆเดี๋ยวไปดูถังขยะกันก็รู้แล้วล่ะว่าเป็นเทศบาลอะไรนะนี่แล้วก็เป็นพื้นที่บ้านทั้งหมด พื้นที่บ้านโล่งๆเลย ที่ผมจำมาคือ1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวแล้วก็ แถมแอร์ให้แถมไมโครเวฟให้ตู้เย็นมีเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ แว่วๆนะครับ บ้านนี่คือไม่ได้ถ่ายทำนะเขาให้อยากนัดเข้ามาดูนะครับ แปลงนี้ถ้านัดเจอกันเหรอ นัดเจอเดี๋ยวส่งพิกัดให้มันเป็นปั๊มเอสโซ ปั๊มเอสโซพระพาชัยอู่ทองสุพรรณบุรีเอางี้ดีกว่าบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้นี่เห็นถังขยะพอดี อยู่ที่พระพาชัย อบต.พระพาชัย ท่านจับเลย ปั๊มเอสโซพระพาชัยอู่ทองสุพรรณบุรีแล้วบวกมาอีกสัก3กิโลก็ถึงแปลงนี้ เนี่ยมีไผ่ด้วยต้นไผ่ต้นลวก หันหน้าเราออกไปทางทิศตะวันออก แต่มันไม่ออกเป๊ะนะมันออกเฉียงๆนิดนึง ทิศตะวันออกอยู่ตรงนู้นนู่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 น เฉียงๆไปนิดนึง เฉียงๆทางนู้นหน่อยนึงอันนี้ก็มีบ้านคนมีบ้านคนรอบห้อมล้อมเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันข้างหลังมันมีต้นไม้มีอ้อยแต่เขาไม่เผาหรอกนะครับแล้วก็มีบ้านคน ต้นไม้บังนะครับผมถามแล้วเพราะเผาไม่ได้ ขออนุญาตเข้าโดยการปีนเข้าไปแล้วกันนะครับ ไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ยกไม้ไผ่ออกก็เข้าได้แล้ว ยังไงนัดหมายล่วงหน้าสัก1วันแล้วกันนะครับ สุดเขตกันนี่เห็นไหมที่ผมจอดรถไว้แล้วก็มีรั้ว ก็มีบ่อปลามินิเล็กๆอย่างมีความสุขแล้วก็มีต้น สนหอมอ่ะสนหอม อะไรอ่ะ โอ้เยอะอะเรียกไม่ถูกอะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่สภาพภายในบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน มีถังเก็บน้ำด้วย อันนี้เป็นบ่อที่เขาขุดดินมาถมปลูกบ้านไง อันนี้คือรอบข้างเรา เห็นไหมฮะมีมะพร้าวประมาณปีนึงอ่ะประมาณปีนึงสียังไม่แห้งเลยสียังหยดอยู่ที่พื้นเลย นี่ ให้ดูบรรยากาศ ใครชอบที่อยากมาอยู่แบบสงบแต่ไม่เปี่ยวนะมีเพื่อนบ้านก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าแบบโหคึกคืนนี่ตรงนี้ก็ไม่เหมาะนะคึกคืนต้องไปอยู่ติดสีเลแล้วอย่างนั้นนะครับ ดูก่อนเพื่อเป็นทางเลือกแก่ท่านนะเนาะนี่ เห็นไหม ยันชนบ้านหลังนู้นพี่เขาอยู่นะมีรถจอดอันนี้มีคนอยู่ อันนี้มีคนอยู่ มีคนอยู่ทั้งหมดนี่ก็มีคนอยู่ ดูสังเกตรถมีบ้านมีคนอยู่ทั้งนั้นแหละ ไปเราไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนี่หลังบ้าน หลังบ้านก็จะมีที่ว่างจากหลังบ้านเนี่ยไปที่รั้วนี่อีกประมาณโอ้เยอะครับเยอะ เนี่ย นี่มีปั๊มน้ำให้ด้วยนะมีปั๊มน้ำ แล้วเขาก็ปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลยนี่ เห็นไหมฮะก็ลองดูสำหรับคนที่ชอบต้นไม้ชอบใบหญ้าชอบธรรมชาติความร่มรื่น เย็นมานี่ร่มเชื่อเหอะข้างหน้าบ้านเพราะว่ามันย้อนแสง นี่ มีที่เยอะเลย อันนี้ก็มี เนี่ยเยอะเลย ฟักแฟงอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับต้นไม้เยอะ ข้างหน้าที่เขาเอาสแลมกันคือเป็นขอบเขตไว้นะครับ มะม่วงก็เยอะเลย นี่ มีมะม่วงมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย ข้างในนู้นฝั่งนู้นมีบ้านคนอีกเยอะนะต้นไม้มันบังผมไปเดินดูมาแล้วนะครับ ไม่ต้องมีคำอธิบายอ่ะมันลงตัวของมันนะครับ ให้ดูสภาพบ้าน เห็นไหมครับ สนใจยังไงก็ 0983875209 นะเบอร์ผม 0983875209 ให้ดูฟักนะครับ สูงกว่าศอกนึง ลองดูนัดหมายล่วงหน้า1วันนะครับ ร่มรื่นเลย อันนี้เป็นหมาข้างบ้าน ถ้าทางจะเป็นมิตรนะกระดิกหาง เนี่ย ไม่เป็นมิตรละมั้งอย่างนี้ เนี่ยครับ ต้นไม้เยอะไปหมดเลย โอ้แสดงว่าเราสบายเรามาอยู่นี่มีหมาเฝ้าบ้านให้ ลองดูแล้วกันนะครับใครชอบพระพาชัยอู่ทองสุพรรณบุรีน้ำไม่เคยท่วมครับประวัติน้ำท่วมไม่เคยมีนะครับน้ำมาไม่ถึงนะครับ ถ้าน้ำท่วมนี่เราจะมีข้อมูลจากชาวบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยผมเชื่อว่าพอต้นไม้มันโตขึ้นแถวนี้มันก็ร่มรื่นละ อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยกับแปลงนี้นะครับบ้านพร้อมที่ดิน1 ไร่ 1 ไร่ครึ่งนะ2โฉนด 1.75 ล้านอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนะครับสนใจยังไงกันนัดหมายหรือทักทายกันมาแล้วกันเนาะ ไปแล้วโชคดีมีความสุขฝากไว้ด้วยกับหลังน้อยๆหลังที่สร้างความสุขได้ใครชอบแปลงนี้ฝากพิมพ์เลข 999 ให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยแล้วกันนะครับนี่ดูพริกดูพริก โอ้ยเต็มเลย ไปแล้วโชคดีมีความสุขครับ